สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงเดือนธันวาคม 2566 นะคะ การทำนายก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมากนะคะ ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทาง หรือไม่ก็ไกด์ไลน์เท่านั้น อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้เป็นเช่นไรบ้างนะคะ เราก็มาดูภาพไพ่ใบแรกของคุณ ไพ่ใบแรกของคุณได้เด็กถือดาบ 5 ไม้เท้า 6 ดาบ 10 เหรียญ 2 ไม้เท้า เดวิล 9 ดาบ 4 ไม้เท้า 5 ดาบ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณ 2 ดาบนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ มองว่าช่วงนี้อารมณ์ของคุณขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ไม่ค่อยคงที่คงทนเท่าไหร่ มีเรื่องหงุดหงิดใจบ่อยๆนะคะ ในช่วงนี้อารมณ์ฉุนเฉียวบ่อยๆนะ ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะหงุดหงิดเรื่องเกี่ยวกับคนรักของคุณก็ได้นะคะ เขาอาจจะทำอะไรที่ไม่ถูกใจคุณหรือว่าไม่ได้อย่างใจคุณ หรือคุณกำลังอารมณ์เสียว่า หรือมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับคนรักก็ได้นะคะ มีความหึงหวงหวาดระแวงไม่ไว้ใจคนรักนะคะ ก็เลยทำให้อารมณ์ของคุณ ไม่ค่อย ดีเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะ หรือบางคน หลายๆคนอาจจะเข้าไว้ทองก็ได้นะ ก็เลยทำให้เห็นอะไรก็ขวางหูขวางตาโดยเฉพาะคนรักนะคะ ทำอะไรก็ไม่ถูกใจคุณนะคะ ขวางหูขวางตานะ แต่อันเนี้ยมาดูซิปัญหาเกิดจากอะไร 5 ไม้เท้าอะแสดงว่าจะต้องมีการขัดแย้งระหองระแหงทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆนะคะ ทั้งคุณและก็คนรักนะคะ ต่างคนต่างฝ่ายก็ไม่ยอมกันนะ ค่อนข้างหุนหันพลันแล่นนะคะ หรือต่างคนต่างฝ่ายก็อาจจะเอาแต่ใจตัวเองก็ได้ แล้วก็ไม่ยอมกันนะคะ แล้วก็มีทิฐิมีอีโก้นะคะ ไม่ยอมลงให้กันง่ายๆ ก็เลยกลายเป็นปัญหาช่วงนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะอยู่ห่างไกล หรือว่าทางไกลก็ได้นะคะ บางคนอาจจะมีปัญหากันไปแล้วก็ได้ หันหลังให้กันนะคะ แล้วก็ไม่ง้อกัน แต่นี่มาดูซิว่าทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้เป็นเช่นไร มองว่าช่วงเนี้ย คุณและคนรักจะต้องพยายามร่วมมือร่วมใจ ปรับความเข้าใจจับมือกันไว้ให้แน่นๆนะคะ เพราะว่าคุณยังไปไม่ถึงฝั่งฝัน สิ่งที่คุณคิดวาดฝันเอาไว้ว่าความรักจะต้องราบรื่นสดใสในช่วงนี้มีปัญหานะคะ ที่กระท่อนกระแท่น ลักษณะว่าปัญหาคุณครึ่งๆกลางๆนะคะ ยังไปไม่ถึงฝั่งฝัน ดังนั้นพยายามใจเย็นๆนะคะ พยายามเห็นอกเห็นใจหรือว่า ให้คิดถึงคุณงามความดีของกันและกันก็เป็นการดีนะคะ จะได้ไม่มีปัญหา ความรักของคุณจะได้เป็นไปตามที่คุณคิดเอาไว้คือความราบรื่นสดใสนะคะ ส่วนอดีตที่ผ่านมามองว่ารักกันดีๆนะ อดีตที่ผ่านมาเอาใจกันดี อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกมีความสุขในทุกวันคืนนะคะ หรือรักกันดีนะคะ มีความสุขมีความแฮปปี้ที่ผ่านมาถือว่าใช้ได้เลยนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณต้องการมีเป้าหมายชีวิตที่ร่วมกันนะคะมีการวางแผนที่จะใช้ชีวิตร่วมกันหรือมองแผนถึงอนาคตในวันข้างหน้าบางคนอาจจะอยากมีลูกมีเต้าด้วยกันหรือว่าทำธุรกิจร่วมกันก็ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณต้องการนะอยากมีความรักที่มั่นคงซื่อตรงซื่อสัตย์ต่อกันนะคะแล้วก็สามารถไว้ใจซึ่งกันและกันได้ ส่วนด้านอนาคตมองว่าอาจจะมีปัญหานะคะก็ต้องระวังเอาไว้เพราะว่าได้ไพ่เดวิลนะคะอาจจะมีอะไรที่ไม่ชัดเจนเกิดขึ้นมีปัญหาเรื่องมือที่3มีลักซ้อนหรือว่ามีบุคคลที่3เข้ามาแทรกแซงให้ระแวงสงสัยนะคะในช่วงนี้มองว่าคุณก็อาจจะรู้สึกได้นะคะว่าคนรักของคุณอาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม คุณก็เริ่มสงสัยเขาแล้วก็ได้แต่อนาคตมองว่าอาจจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นเหมือนกับว่าเห็นไหมเหมือนกับว่าผู้ชายคนเนี้ยถูกมัดมือมัดเท้าด้วยโซ่นะคะแต่ หลังสายรุ้งมีผู้หญิงแอบอยู่แสดงว่ามีอะไรแอบซ่อนนะคะถ้าไม่คุณก็คนรักนะคะ มีความเป็นไปได้ว่ามีอะไรที่ปิดบังลับลมคมในไม่เปิดเผยไม่ชัดเจนและต่างคนต่างยังไม่เคลียร์ใจกันอนาคตอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะให้ระวังเอาไว้นะ ถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากลก็ควรพูดคุยเปิดใจกันจะดีกว่านะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวปัญหาที่แก้ไม่ได้นะคะก้าวดาบคุณเครียดคิดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะทำใจปล่อยวางไม่ได้ในช่วงนี้ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็มืดแปดด้านนะคะมีความเครียดกดดันอึดอัดใจนะคะพูดไม่ออกบอกใครก็ไม่ได้ไม่รู้จะไประบายให้ใครฟัง ส่วนสิ่งที่คุณ วางแผนหรือว่ามีเป้าหมาย ในชีวิตก็คือ สี่ไม้เท้านะคะการเฉลิมฉลองมีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้นหรือการแต่งงานมั่นหมายใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะสำหรับคนคุยหรือคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวก็อยากจะมีชีวิตคู่ที่อยู่ดีมีความสุขนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณวางแผนแล้วก็เป็นเป้าหมายในชีวิตส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังหวังว่าความรักจะสามารถ ตกลงกันได้หรือว่าพูดคุยกันได้ปรับความเข้าใจกันได้ไม่มีปัญหานะคะแต่ไพ่ตรงกันข้ามนะสิ่งที่คุณคาดหวังไว้มองว่า ยังไม่ลงตัวนะคะเห็นไหมเหมือนกับว่าต่างคนต่างฝ่ายทิ้งปัญหาถ้าไม่คุณก็คนรักนะคะ เป็นปัญหาเข้ามายังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะยังต้องเคลียร์ใจกันและอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ที่จะพูดคุยหรือว่าปรับความเข้าใจเพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายมีการ พูดคุยปรับความเข้าใจหรือว่า ต้องตกลงปรงใจกันนะคะ เหมือนกับว่าต่างคนต่างฝ่ายจะต้อง พูดคุยเจรจาต่อรองว่าจะเอายังไงนะคะ เหมือนกับว่าคนสองคนกำลังคุ้นคิดพิจารณานะกำลังอยู่ในระหว่างตัดสินใจนะคะ ว่าความรักครั้งนี้จะเอายังไงนะคะ จะหยุดหรือว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ หรือว่ามีอะไรที่ ต้องการพูดคุยเปิดใจกันนะคะ ยังไงก็ขอให้พยายามที่จะเข้าใจกันนะคะ แล้วก็ขอให้โอกาสให้เวลาซึ่งกันและกัน และสิ่งที่สำคัญคือการให้อภัยนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ เพราะว่าตามภาพไพ่แล้วเหมือนกับว่าในหลายคนและหลายคู่ ในช่วงนี้มีเรื่องหงุดหงิดใจนะคะ มีเรื่องไม่สบายใจ หรือมีอะไรสงสัยคนรักอยู่ก็ได้ แล้วก็ยังไม่ได้พูดได้คุยกันนะคะ ก็ให้ระวังปัญหาในอนาคตด้วยนะคะ อาจจะมีบุคคลที่3เข้ามานะ ก็ขอให้คุณพยายามหนักแน่นมั่นคง ในความรักครั้งนี้ด้วยนะคะ แม่หมอก็เอาใจช่วยนะ ให้สู้ๆกันต่อไปนะคะ ถ้าคนที่มีปัญหากันอยู่นะคะ แต่ถ้าไม่มีปัญหาหรือว่าความรักอยู่ดีมีความสุขก็ขอให้รักษาสถานะความรักที่ดีนี้เอาไว้ตลอดไปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะ อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับคนโสดและพ่อม่ายแม่ม่าย ที่ยังไม่มีใครนะคะ อยากจะเปิดใจจะมีใครเข้ามาไหมช่วงนี้ หรือจะเป็นลักษณะแบบไหนควรเปิดใจดีไหมเราก็มาลุ้นกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรก4ไม้เท้านะคะ1ดาบนะคะ แล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ มองว่ามีเข้ามาอยู่นะ อาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะ อาจจะอายุน้อยกว่าหรือว่าแก่กว่าก็ได้นะคะ เป็นคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน แล้วก็ ราศีธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ ที่จะเข้ามานะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคนนี้นะ มองว่าเขาเป็นคนเข้มแข็งนะคะ แล้วก็มีลักษณะมีความเป็นผู้นำถึงแม้ว่าจะอายุน้อยกว่าก็ตามนะ แต่จะมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ ก็ลองเปิดใจดูนะคะ แต่มองว่ามีเข้ามาอยู่นะคะ อันนี้เราก็มาดูไพ่สรุปนะคะ ไพ่สรุปในหลายคนที่มีปัญหาเพราะอะไร มีอะไรที่เกิดขึ้นหรือว่ามีอะไรที่ควรระวังที่ต้องแก้ไขหรือไม่อย่างไรนะคะ เราก็มาดูภาพไพ่ออราเคิลกันนะคะ ไพ่ใบนี้มองว่าในหลายคนน่ะ บางคนอาจจะอกหักผิดหวังมีการสูญเสียนะคะ แล้วก็มีปัญหาวุ่นวายนะคะ มีอะไรที่ยุ่งเหยิงวุ่นวายในช่วงนี้เกี่ยวกับปัญหาความรักของคุณนะคะ ที่ยังแก้ไม่ตกนะ มองว่าในหลายคนมีปัญหาเรื่องความรักที่ยังแก้ไม่ตกนะคะ หัวอกกัดหนองอ่ะมีแต่ความวุ่นวายว้าวุ่นใจนะคะ หาความสุขความสบายใจไม่ได้ บางคนอาจจะท้อแท้ใจก็มีความเป็นไปได้ หรือว่าบางคนอาจจะถอดใจเลยก็ว่าได้นะคะ ขอให้คุณสู้ต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม เพียงแค่ว่าคุณและคนรักจะต้องเปิดใจแล้วก็ร่วมมือร่วมใจฝ่าฟันปัญหานั้นไปให้ได้ มองว่าในหลายคนยังมีโอกาสที่จะป้อนข้าวป้อนน้ำกันยามแก่ยามเฒ่าอยู่นะคะ เห็นไหมเหมือนกับผู้หญิงผู้ชาย คนแก่เหมือนกับว่ายังป้อนน้ำป้อนข้าวอยู่นะ ยังดูแลทุกสุขอยู่นะคะ บางคนมีโอกาสที่จะอยู่กันจนแก่จนเฒ่านะคะ มองว่าปัญหาอะไรก็มีทางออกได้นะ ขอเพียงแค่ว่าคุณเข้าใจกันนะคะ อย่าเพิ่งท้อหรือว่าน้อยใจไปนะคะ อย่าเพิ่งคิดมาก ขอให้คุณหาเวลาให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็พยายามพากันเข้าวัดปฏิบัติธรรมหรือว่าไปเที่ยวสนุกสนานนะคะ เปิดหูเปิดตานะคะ จะได้ มีความสุขทั้งสองฝ่ายนะคะ แล้วก็ขอให้คุณมีเป้าหมายในชีวิตร่วมกันนะคะ พยายามที่จะวางแผนคิดถึงอนาคตในวันข้างหน้านะคะ และไพ่ใบนี้คนโสดนะคะ มีเสน่ห์มากมายนะคะ บอกได้เลยว่ามีคนมาลุมล้อมตอมจีบคุณนะ ให้เลือกดีๆ ให้เลือกดีๆนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ บอกได้เลยว่าหัวบันไดไม่แห้งเลยนะคะ แต่ก็ต้องระวังคนที่มีเจ้าของแล้วเข้ามาด้วยนะคะ ก็ต้องดูดีๆนะสำหรับคนโสดนะคะ ให้เปิดอกเปิดใจ แล้วก็เป็นไพ่อิสระเสรีภาพนะคะ ขอให้ทำใจสบายๆนะคะ ไม่ต้องเครียดซีเรียสจริงจังนะคะ เกี่ยวกับความรักนะคะ ถ้าคนเราถ้าใช่แล้วก็ไม่แคล้วกัน และคนมีคู่มีครอบครัวมองว่าคุณก็ยัง เป็นหนึ่งเดียวในใจเขานะคะ เห็นไหม ยังไงเขาก็ยังรักคุณนะคะ คุณยังเป็นหนึ่งในใจเขาอยู่เสมอ มองว่าคุณไม่ต้องทำอะไรนะคะ อยู่เฉยๆปล่อยวางทำใจนะคะ หรือบางคนอาจจะเบื่อเบื่อหน่ายๆกันก็ได้ ทำอะไรไม่ถูกอกถูกใจ เขาก็เบื่อคุณก็เบื่อนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณ หันหน้าคุยกัน อย่าคิดเล็กคิดน้อย ภาพไปเนี่ยเหมือนกับว่าคุณคิดแต่ด้านลบอ่ะ เพราะว่ามีทั้งด้านดำด้านขาวนะคะ คุณคิดแต่ด้านดำอ่ะคือด้าน dark หรือว่าด้านลบ คุณก็มีแต่พลังงานลบนะคะ ขอให้คุณคิดถึงด้านดี ด้านขาวสะอาด แล้วก็คุณจะมีพลังงานด้านบวกนะคะ ให้คิดดีเข้าไว้นะคะ แล้วก็ทำใจให้สบายๆ เพราะสุดท้ายแล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่ที่ดี มีความก้าวหน้าเจริญเติบโตเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์อย่างแน่นอนนะคะ ถือว่าความรักของคุณยังถือว่าโดดเด่นอยู่นะ มีโอกาสมีความมั่นคง หรือไม่ก็ความสัมพันธ์กลับมาดีกว่าเดิมนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีต่อกันนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือให้การคอมเมนต์กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ